ราะว่าคนที่อยู่ในชีวิตประจำวันอย่างมากก็อาจจะโดนแดดช่วงเช้าหรือช่วงเที่ยงตอนไปทานข้าว
ค่ะ
แล้วก็ช่วง
ค่ะ
อืม
เย็นนอกนั้นก็จะอยู่ในออฟฟิศซะส่วนมากก็จะไม่ค่อยมีผลข้างเคียงอะไร
ค่ะ ค่ะ
อืม
นะคะ
นะ
แล้วก็
ก็ตามปกติได้เลย
ค่ะ
สำหรับคุณน้ำหวานนะฮะคือเวลาให้บริการกับ ท่านที่เข้ามาใช้บริการในร้านแล้วเนี่ย
ค่ะ
วิธีการ ตรวจก่อนเนี่ยเรามีไหมว่าใครแบบไหนที่เราจะไม่รักษาให้หรือว่าเราจะไม่ดูแลให้เพราะว่ามันอาจจะใช้กับเครื่องมือไม่ได้อย่างเงี้ย
วิเคราะห์เหรอ อืม ค่ะ
ก็จะส่วนน้อยนะคะเพราะส่วนใหญ่ที่ลูกค้าเข้ามาเนี่ยเราพร้อมที่จะให้บริการทุกด้านอยู่แล้ว
คือไม่ว่าจะผิวแห้งผิวมันผิวมีปัญหาขนาดไหนเนี่ยรับ
ใช่ใช่ค่ะคุณหมอทางคลินิกเรามีการรักษาให้ทุกขั้นตอนทั้งเริ่มต้นมาจากการทายาแล้วก็จะมีการรักษาด้วยการทานยาก็มีนะคะและ
อืม ครับ
ค่ะ
อืม
ส่วนถ้าเกิดว่าลูกค้าที่ต้องการที่จะแบบเร็วนิดนึงแล้วก็เราก็จะแนะนำเป็นการให้ทำเลเซอร์เลเซอร์นี่ก็คือจะมีหลายๆตัวโดยที่ว่าเราสามารถที่จะให้คนไข้พบคุณหมอทุกครั้งก่อนที่ให้คุณหมอจะทำการรักษานะคะคือทุกๆครั้งเนี่ยจะได้รับการรักษาจากคุณหมอโดยการที่ได้พูดคุยหรือว่า
ครับ อืม
ค่ะ
สอบถามว่าขั้นอาการแบบนี้สามารถที่จะรักษาในเครื่องใดแบบ
ค่ะ
อ่
แบบไหนดีที่
ใดที่จะเหมาะ
า
จะเหมาะกับเขาใช่
สมใช่
อ่าคือเราก็ต้องเลือกสรรให้
ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็
อืม SMS ถามมาว่าค่ารักษาแต่ละครั้งอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ถ้าเป็นสิวอะคะคุณหมอ
SMS ถามมา
ก
อันนี้มีค็อสไหมคะ
มีตั้งแต่70 บาทขึ้นไปเลย
ฮะ
อ๋อ
ฮะ
ใช่
จริง
มีตังค์ในกระเป๋า100
ใช่
บาทได้
ใช่
จริง
อุ้ย
กลับไปอีก30 บาทกลับบ้าน
ใช่
อุ้ย
เอ้ยอย่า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 
500 นี่คงจะเยอะมากเลยนะ
อย่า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 
โอ้ยโอ้ยแล้วก็
ไม่ 70
อ่ะ
70สำหรับพี่โอนี่คงไม่รอดอ่ะ
ฮะ
ทำไมฮะ
รักษาเยอะไหมอ้าวมีตั้ง 70 บาทขึ้น
อ่ะ
ค่ะมีตั้งแต่70
ไป
บาทนะคะขึ้นไปเลยจนถึง20,000
ค่ะ
บาท
อื
คือเรื่อง
เพราะว่า
ม
ราคาเนี่ยมี
ค่ะ
ค่ะ
ไหมว่าถ้าอยากบางทีอยากจะเข้าไปลองให้ตรวจเช็คสภาพอะไรดูก่อนแล้วขอคำแนะนำก่อนอย่างเงี้ยสามารถไหมฮะ
ยินดีมากเลยค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วอยากจะให้คนไข้เนี่ยเข้ามาพูดจาแล้วก็คุยกันก่อนเพราะว่าการเป็นสิวหรือว่าเป็นต้องการหน้าใสแล้วต้องคุยกันว่าคุณต้องการมากน้อยขนาดไหน
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
แล้วเราจะได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการที่จะทำให้
อ๋อคือมันต้องดูด้วยว่าพฤติกรรมการรับประทานอาหารการใช้ชีวิตอ่ย่างนี้เป็นไงด้วย
หน้าสวย ใช ใช่
คือมันต้องคุยกันก่อนใช่
ใช่
อ่า
ไหมคะกับคนไข้มีไหมคะหนูถามแบบว่าด้วยความที่เคยได้ยินมาเลยว่าคลินิกทั่วพวกทั่วไปเนี่ยชอบเลี้ยงไข้เวลาที่ไปรักษาแล้วเนี่ยคือบอกหยุดใช้แล้วทำไมสิวยังมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอคะหนูช่วยชี้แจงให้หนูฟังหน่อยค่ะหนูสงสัยมาก
ค่ะ คือโดยหลักการของคลินิกเนี่ยจะไม่เลี้ยงไข้เพราะว่าหนึ่งสิวเนี่ยมันเกิดจากว่าฮอร์โมนมีการเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วฮอร์โมนเนี่ยออกมาทุกวัน
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
นะคะไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนเพศชายหรือฮอร์โมนเพศหญิงซึ่งเราไม่สามารถที่จะไปหยุดยั้งเขาได้แต่การทายาเนี่ยเป็นการ
ค่ะ
เบรกหรือว่าเป็นการแก้ไม่ให้เกิดสิวเป็นการป้องกันเพราะงั้นจำเป็นต้องทาทุกวันนะคะพอเราหยุดทาพอหน้าดีแล้วคนไข้ชอบคิดว่าหายแล้ว
อืม ค่ะ อืม พอแล้วอืมค่ะ
หยุดเลย แต่ฮอร์โมนน้องอยู่ข้างในน้องไม่ได้หยุดเลยใช่ไหมคะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเริ่มมีการสะสมสิวอุดตันใหม่
ก็กลับมา